Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครัวพี่ศิรินะคะ จะพาเพื่อนเข้าครัวนะคะ ก็จะมาทำเมนู ต้มข่าหัวปลีนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูวัตถุดิบที่เราต้องใช้ทำนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นี่เป็นหัวปลีนะคะ หัวปลีเราหั่นแล้ว แล้วก็เอามาแช่น้ำมะขามนะคะ แช่น้ำมะขามกับมะนาวนะคะ ก็จะทำให้ขาวนะคะ ทำให้หัวปลีขาวเนี่ยนะคะ ไม่ดำค่ะ แล้วก็ไก่เนื้อไก่หั่นสไลด์นะคะ ก็มีตะไคร้ข่ารากผักชี นะคะ ก็เป็นมะเขือเทศนะคะมะเขือเทศ ต้นหอมผักชีกะทิกล่องนะคะ ใช้กะทิกล่อง แล้วก็หัวหอมกระเทียม ปรุงรสด้วยเกลือนะ เกลือแล้วก็น้ำปลานิดหน่อยนะคะ ค่ะ ทั้งหมดนี้คือวัตถุดิบที่เราต้องใช้ทำสำหรับเมนูต้มข่าหัวปลีนะคะ ต้มข่าไก่ใส่หัวปลีค่ะ ไปชมวิธีการทำกันได้เลยนะคะเพื่อนๆไปติดตามชมค่ะ ค่ะเพื่อนๆก่อนอื่นนะคะ เราจะนำ รากผักชีนะคะข่าแล้วก็ตะไคร้นะคะ เราจะเอาลงมาคั่วให้หอมก่อนนะ คั่วให้หอมก่อนพร้อมด้วย หัวหอมกระเทียมที่เราปอกเอาไว้นะแล้วก็คั่ว แล้วก็เอามาคั่วนะคะเพื่อนๆ คั่วให้มันหอมๆ นี่ก็หอมแล้วนะเพื่อนๆนะ หอมแล้วก็เติม น้ำกะทิเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเติมลงไป
เออ มีบักเขียบออกดอกสองดอก ออกสองดอก ดอกใหญ่ด้วยนะ
น้ำกะทิกล่องจะข้นนะคะให้เราเติมน้ำลงไปหนึ่งถ้วยนะคะ นี่ แล้วก็ปล่อยให้เดือดนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้ก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะ ฝาไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาตามชมค่ะเพื่อน จ้าเพื่อนๆเราก็ มาดู นี่ ดูน้ำกะทิ นะ เราต้องเอาแค่มันร้อนนะเพื่อนถ้ามันเดือดแล้วมันจะแตกมัน เราก็จะใส่ ใส่เนื้อไก่ลงไป ใส่ลงไปเลย ใส่เนื้อไก่ลงไป ให้มันเดือด ใส่เนื้อไก่ลงไปแล้วต้มให้เดือด ค่ะเพื่อน เดี๋ยวเรามาดูนะคะน้ำกะทิเราก็เดือดแล้วใช่ไหมคะ อันนี้ก็ อันนี้เราเป็นเนื้อมะขามนะเพื่อน ก็จะใส่ลงไป ประมาณนี้ใส่ลงไปให้มันออกรสเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะใส่เป็นมะขามเปียกนะเพื่อนๆนะ บางคนไม่ชอบก็เอาไว้ปรุงเป็นมะนาวก็ได้นะคะเพื่อน นี่ ก็เดือดได้ที่แล้วใช่ไหมคะ กะทิเราก็เดือดได้ที่แล้วนะคะนี่นะคะ ไก่ก็สุกแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่หัวปลีนะคะนี่แช่ไว้ขาวๆเลยนะคะ น้ำเดือดๆใส่ตอนน้ำเดือดๆนะเพื่อนนะ ใส่ไป ถ้าใส่ตอนน้ำเดือดเนี่ยน้ำ หัวปลีเนี่ยนะมันจะขาวนะเพื่อนๆนะถ้าน้ำไม่เดือดหัวปลีมันจะดำแล้วเราก็เวลาเราเอาหัวปลีมานะคะเคล็ดลับจะทำให้ขาวนะคะที่สิริก็เคยบอกแล้วนะคะว่า ใช้เกลือ น้ำส้มสายชูหรือ น้ำมะขามน้ำมะกรูดได้หมดนะคะน้ำที่มีความเป็นกรดนะคะแช่ทิ้งเอาไว้ครึ่งชั่วโมง เสร็จแล้วพอเราจะปรุงเราก็มาล้างน้ำอีกทีหนึ่งนะคะนี่ ขาวจั๊วเลยเห็นไหมคะ หอมค่ะเพื่อนๆ ก็ใส่ มะเขือเทศนะคะ ตามด้วยมะเขือเทศใส่ลงไป สามลูกสามลูก ก็จะมีรสเปรี้ยวนิดๆนะคะ เราก็ชิมรสนะคะเพื่อนๆว่าจะต้องเติมอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะปรุงรสแล้วนะเพื่อนๆนะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลนะคะนี่นะคะ ใส่น้ำตาลลงไปสองช้อนต้องออกหวานหน่อยนะคะ สองช้อน แล้วก็เกลือ ตามด้วยเกลือนะเพื่อนๆนะ น้ำปลา นี่นะคะน้ำปลาน้ำเพื่อน หนึ่งช้อนใส่สักสามช้อน เราชิมรสดูนะเพื่อนๆนะ ว่ารสชาติใช้ได้หรือยังนะ อืม ก็ออก ยังไม่ครบยังไม่เข้มข้นใส่น้ำปลาอีกนิดนึง เติมน้ำตาลอีกหน่อย หนึ่งช้อน โอเค อันนี้ อร่อยแล้ว ใส่ผงนัวนิดนึงจะได้นัว ใส่ผงนัวนะคะเพื่อน ก็รอให้น้ำซุปเดือด แล้วก็ค่อยใส่ต้นหอม อืม ปิดฝาไว้ให้เดือด เดี๋ยวเราก็จะมาดูตอนท้ายเมนูนะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ใบมะกรูดลงไปต้นหอมผักชี ให้เพื่อนดูชัดๆใส่ใบมะกรูดลงไป หอมๆเลย นี่ใส่ลงไปก่อน นะเสร็จแล้วสำหรับเมนูต้มข่าไก่ใส่หัวปลีค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้เราทำคลิปต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปของเรานะคะ สุดท้ายเราก็มีนางเอกค่ะ นางเอกก็คือต้นหอมผักชีใส่ลงไป เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆปิดไฟ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ เสร็จสมบูรณ์สำหรับเมนูนี้ค่ะเพื่อนๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ไปทานข้าวพร้อมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้มข่าไก่ใส่หัวปลียั่วๆค่ะ
Alright, alright, alright.
เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย
Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.